ช่วงนี้ก็เป็นหน้าฝนค่ะน้องอุ้ยค่ะคุณผู้ชมคะหลายหน่วยงานก็ได้ดำเนินการในแผนบูรณาการบริหารจัดการน้ำมาอย่างต่อเนื่องนะคะเช่นเดียวกันกับทางจังหวัดอุดรธานีค่ะ ซึ่งท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีได้มอบ ยี่สิบ อำเภอจัดทำแผนวิเคราะห์ปริมาณน้ำพื้นที่เสี่ยงและพื้นที่น้ำท่วมพร้อมสั่งบูรณาการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้เร่งตรวจสอบจุดเสี่ยงอันตรายจากกระแสไฟฟ้าป้องกันเหตุไฟฟ้าลัดวงจร พาไปที่ศาลากลางจังหวัดอุดรธานีค่ะนายเจนเจตเจนนาวินรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีได้เป็นประธานการประชุมคณะทำงานติดตามสถานการณ์และการบริหารจัดการน้ำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศูนย์บัญชาการเหตุการณ์อุทกภัย วาตภัย และดินถล่มจังหวัดอุดรธานี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นก็เพื่อติดตามผลการปฏิบัติงานในประเด็นการจัดทำแผนวิเคราะห์ปริมาณน้ำพื้นที่เสี่ยงและพื้นที่น้ำท่วมของ ยี่สิบ อำเภอ แนวทางการตรวจสอบจุดเสี่ยงอันตรายจากกระแสไฟฟ้า การติดตั้งสะพานชั่วคราวข้ามฝายน้ำล้น หมู่ที่ เจ็ด ตำบลบ้านตาด อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี และการติดตามการพยากรณ์อากาศ สถานการณ์น้ำและแผนการบริหารจัดการน้ำอำเภอในพื้นที่เสี่ยงและพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซาก อำเภอบ้านผือ นายูง น้ำโสม และอำเภอเพ็ญ การเตรียมความพร้อมให้การช่วยเหลือเกษตรกร
ครับทั้งนี้นะครับทางจังหวัดอุดรธานีมีการเฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์น้ำท่าอย่างใกล้ชิดโดยจัดประชุมคณะทำงานติดตามสถานการณ์บริหารจัดการน้ำอุทกภัยทุกวันอังคารจัดตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์และจะทำแผนเผชิญเหตุอุทกภัยระดับจังหวัดอำเภอและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในขณะที่การป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัยในเขตเศรษฐกิจและเขตชุมชนเมืองได้สั่งการให้ทุกอปทเร่งขุดลอกคลองลำห้วยท่อระบายน้ำปรับปรุงสิ่งกีดขวางทางน้ำวางท่อระบายน้ำเพิ่มเติมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำในเขตเมืองบูรณาการบริหารจัดการน้ำร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ตรวจสอบจุดเสี่ยงอันตรายจากกระแสไฟฟ้ารั่วและจัดทำเครื่องหมายความปลอดภัยด้วยครับ